สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ที่สนใจเกี่ยวกับศาสตร์การดูดวงนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์อ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่นะคะ The High Priestess นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูจุดสังเกตกันนะคะ จุดสังเกตนะคะแรกนะคะก็คือมงกุฎของเทพเจ้าไอซิสนะคะ แห่งอียิปต์นะคะ รูปทรงหมวกนะคะจะเป็นรูปทรงพระจันทร์ข้างขึ้นเต็มดวงนะคะ และก็รูปพระจันทร์ข้างแรมนะคะ แทนความเป็นผู้หญิงเต็มวัยนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นต้นปาล์มนะคะและลูกทับทิมนะคะ สื่อถึงการออกดอกออกผลทางจิตวิญญาณนะคะ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะพืชทั้งสองนะคะจะออกผลครั้งละมากๆนะคะ ตามภาพนะคะ ตามรูปข้างหลังนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์อ้อยนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้กับอาจารย์อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ